ครับเมืองอีกด้านหนึ่งนะครับเด้อ
อืมเบิ้งครับเบิ้งลำโตเบิ้ง หน้าตา
ลำตัว สวัสดีครับผู้ชมที่เคารพรักขออนุญาตเอิ้นพี่น้องคือเก่าเนาะครับสิได้มีความอบอุ่นเป็นกันเอง ครับพี่น้องครับมื้อนี้รายการควายไทยสร้างรายได้ของช่องเก่าชนะจนพาพี่พาน้องมาอยู่อำเภอ แวงน้อยครับพี่น้องขอนแก่นครับเป็นคอกของสุมิตรฟาร์มครับมื้อนี้มีเปิดราคาครับตัวที่เห็นอยู่นี่แหละเป็นควายงาม ครับเคยเข้าประกวดครับได้รองแชมป์มาสันว่าทางชัยภูมิเนาะครับเนาะเดี๋ยวมื้อนี้สิเป็นจังไดสิเปิดราคาไว้ส่ำใดเดี๋ยวก็สิพาพี่น้องไปฮู้จักกับ พี่สุมิตรครับ เพิ่นกำลังสิอาบน้ำให้อยู่นี่เดี๋ยวมึงเยี่ยมชมคอกก่อนครับนี่เป็นคอก บ้านๆนะครับเด้อนี่ง่ายๆ คอกใหม่ ครับ นี่ นี่อาบน้ำเสร็จแล้วว่าซั่นว่าเดี๋ยวสิให้พี่น้องชม มาครับพี่สุมิตรสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม ครับพี่สุมิตรตอนนี้พิกัดเฮาอยู่บ้านใดก็
อยู่บ้านโคกศรี ตำบลแว้งน้อยอำเภอแว้งน้อยจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับผมครับขอนแก่น
ครับ
ครับพี่น้องครับที่เห็นอยู่นี่นี่เป็นจังไดเว้าที่ไปที่มาสายเลือดให้ฟังแน่ครับนี่
เพิ่นว่าแม่ตัวนี้เป็นสายอุทัยนะครับ
สายอุทัย
ครับผม
อื
ครับ
ม มาจังไสได้มาแต่ทางไหน
ได้ได้มาจากคนรู้จักกันครับควายตัวนี้ครับผม
อืมเป็น
เพิ่นแบ่งให้มาเฮ็ดสายพันธุ์
ครับ
ครับผมก็
สูงสูงหลายปานใดล่ะครับ
สูงร้อยสี่สิบเอ็ดครับผม
สูงร้อยสี่สิบเอ็ด
ครับได้ลูกมาแล้วหนึ่งตัวครับผม
ลูกตัวหนึ่งตัวผู้หรือตัวแม่ล่ะ
ตัวตัวเมียครับผม
อืมได้ลูกตัวแม่มาแล้วเนาะ
ครับผม
สูงร้อยสี่สิบเท่าไหร่ก็สี่สิบ
สี่สิบเอ็ดครับผม
เอ็ด อ่าพี่น้องเมืองส่วนสูงนะครับเด้อ
ครับ
นี่
เพิ่นเคยเข้าสนามประกวดที่ชัยภูมิมาครับผม
ครับสนามประกวดได้อันดับใดก็
ได้ได้รองชนะเลิศอันดับสองครับ
อ่ารองชนะเลิศอันดับสองหรือว่าที่สามนี่แหละเนาะ
ครับผมครับ
ครับนี่ ลำตัวยาวๆสายก็สายอุทัย
ครับ ครับผมแม่เขาเป็นสายอุทัยครับ
ครับสายอุทัยครับ
ครับ
ให้ลูกมาแล้ว
ครับผมให้ลูกมาแล้วหนึ่งตัวครับ
ตอนนี้สถานะเป็นอย่างไรท้อง
เพิ่นเพิ่นผสมไว้สองเดือนแล้วครับผม
ผสมไว้สองเดือนแล้วกับพ่ออย่าง
ครับผม
พ่อพ่อ
พ่อของเอ่อเพชรพรสวรรค์ครับ
เพชรพรสวรรค์เป็นสายอะไรเนาะเพชรพรสวรรค์
เอ่อเอ่อเป็นควายพื้นที่ของชัยภูมิเนี่ยครับผม
อืมควายพื้นที่ของชัยภูมิเนาะ
ครับ
บัดนี้มาเว้าเรื่องราคาเปิดไว้เท่าไหร่ก่อนครับ
เปิดไว้สองแสนหาครับผม
เปิดไว้สองแสนห้าทองสอง ผ่านสองรอบเนาะ
ครับผมครับต่อรองได้ครับผม
ผ่าน สองเดือนแล้วราคานี่ก็ต่อรองได้
คุยกันได้ครับ ครับผมครับแบ่งปันไปเฮ็ดสายพันธุ์ครับ
อืมครับต่อรองได้เลยครับเด้อ สองแสนห้าต่อรองไปเป็น
ครับ
อีกมุมมุมด้านนี้แสงส่อง เป็นจังไดกินให้ให้กินอาหารบ่ครับ
บอครับตอนนี้เลี้ยงธรรมชาติครับผม
เลี้ยงธรรมชาติ
ครับเลี้ยงธรรมชาติ ครับผม
ลูกลูกเขาตอนนี้จักเดือนแล้ว
เอ่อลูกลูกตัวแรกหกเดือนกว่าครับผม
โอ้หกเดือนกว่าแล้ว
ครับผม
อืมครับพอดีช่วงนี้ก็เป็นจังไดมีอาการเป็นสัตว์ไป
ครับกะยังไอ
โอ้โอ้โอ้
ผสมแล้วครับผมผสมแล้ว
ผมก็สิลืมเนาะผสมอ่าเดี๋ยวสิตัดออกครับ
ครับผม เออครับ
อ่านี่เมืองครับเมืองอีกด้านหนึ่งนะครับเด้อ
อืมเบิ้งครับเบิ้งลำโตเบิ้ง หน้าตา
ลำตัวอัตลักษณ์นี่ชัดเจนเลยเนาะ
ครับ แมลงกัดเขา
อืม
ตลัดชัดเจน
งามงามเชื่องอยู่นะครับเนาะ
ครับผมเชื่องครับเชื่องดีพอครับ
ควายจากเวทีชัยภูมินะครับเด้อ
ครับผม
เขาผ่านการประกวดเวทีชัยภูมิ เมื่อนี้ก็ มีมีตัวเดียวนี่เนาะ
ครับผมตอนนี้เหลืออยู่ตัวเดียวพี่น้องมาขอแบ่งไปหมดแล้วครับ
พี่ ครับ
<laughs> ครับผม
มาบ่ทันครับพี่น้องได้ชมแค่ตัวเดียวเดี๋ยวไว้มีโอกาสหน้าอีกคันมีเขาแม่จังใดอีกอ่ะ
ครับมาว่าทันครับ ครับ
สิติดต่อ
ครับผมครับ
เบิ่ง
ให้พี่น้องมาชมได้ครับ
ครับเบิ่งรายละเอียด
ครับ
ผมสิบ่กล้าเข้าใกล้ปานใดนะครับเขาต้องตื่นกินใหม่อยู่
ครับครับ ครับ
อ่านี่เห็นบ่ตื่นตื่นอยู่
ตื่น แมงกัดเขา
อ่า
ครับครับ
โอ้ใหญ่เจ้าเนื้อ
ครับเนื้อ
อันนี้เท่าที่ผมเบิ่งนี่เนาะคันไปอยู่ราคาในฟาร์มนี่ก็สิราคาหนึ่งแหละเนาะ
ครับผมแมนครับถ้าเขาฟาร์มกันราคาหนึ่งนะครับอันนี้แบ่งปันพี่น้องเกษตรกรชาวบ้านเขาไปเลี้ยงไปเฮ็ดสายพันธุ์นะครับ
<laughs> ครับ ครับไปอยู่ในในฟาร์มก็สิเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับเด้อ โอ้ใหญ่ดีสายอุทัย
ครับ
ส่วนรายละเอียดอย่างอื่นก็ โทรเข้ามาเนาะครับเนาะ
ครับ
เอาบอกเบอร์โทรพี่น้องไว้นะครับเออ
ศูนย์แปดเก้าเก้าแปดเก้าหกศูนย์แปดสี่ครับผม
ครับผมก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนเนาะก่อนสิมาเมืองตัวจริงเนาะครับเนาะ
ครับผมครับโทรเข้ามาสอบถามเบื้องได้ครับ
ครับ
ยอดจ้ะยอด
สามารถต่อรองได้เลยครับพี่น้อง
ครับผม ไง
อ่าครับพี่น้องรายละเอียดมื้อนี้ก็สิครบถือว่าครบถ้วนระดับหนึ่งแล้วครับอ่ะให้
ครับ
พี่สุมิตรฝากฝากฟาร์มจักหน่อยครับฝาก
ครับเอ่อมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับของดีทางเอ่อ ทางขอนแก่นทางแวงน้อยนะครับคันเอ่อจังใดกะมีเบอร์โทรแล้วก็โทรมาติดต่อสอบถามเด้อครับเด้อกันผ่านมากับแวะมาเยี่ยมมาชมกันครับ
ครับผมครับพี่น้องครับก็ฝากฟาร์มของพี่สุมิตรฟาร์มเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกฟาร์มหนึ่งนะครับเด้อครับราคาจังไดก็ต่อรองกันเบิ่งครับสุดท้ายก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ช่องเก้าชนะจนไว้ครับ
ครับ
สิได้มีคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเบิ่งชมครับพี่น้องครับสุดท้ายอีหลีก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ